ไม่จริง ไม่ใช่ มันต้องไม่ใช่อ่ะ
น้ำเหรอ ผมขนดกครับ หยุดก่อนน้ำ
หน้าไม่ตรงปกแล้วยังมีหน้ามาเจอฉันอีกนะอีลุง
คือ ใช่ครับผมใช้รูปคนอื่น แต่ว่าในเน็ตเราคุยกันถูกคอไม่ใช่เหรอครับ
เอาค็อกเทลสองแก้วนะคะ ไม่ใส่สับปะรดนะคะ ฉันแพ้
อ๋อ ได้ค่ะ
ว้ายวันนี้วันอะไรของกูวะเนี่ย เซ็ง คนนี้แหละ แม้ว่าสายน้ำจะไหลเชี่ยว ฉันก็จะยอมว่ายน้ำเพื่อไปไขว่คว้า
เขาว่ายังไงนะ อ๋อ ใส่สับปะรดเยอะ
เอาวะ เราต้องโชว์ skill เอวหวานให้เขาดู
น้ำ คุณเป็นอะไรอ่ะ
ฉันเจอแล้วนะ คนที่คุณเอารูปเขาไปใช้อ่ะ
เหรอ
ใช่ แล้วฉันก็ให้เขาเจอฉันในสภาพนี้อ่ะ
เชอ
เห็นไหม คุณยังกลัวฉันเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมจะช่วยคุณเองนะ
คุณจะช่วยฉันยังไง
ก็คนที่ผมยืมรูปเขามาเขาเป็นเพื่อนผม
จริงเหรอ
ออกไปได้แล้ว
ฉันเขินนะคะ
ไม่ต้องเขิน คุณแค่เป็นตัวของตัวเอง อย่าคิดว่าเขามาดูคุณ คุณไม่คิดบ้างเหรอ ว่าคุณก็มีสิทธิ์ดูเขาเหมือนกัน ว่าตรงสเปคคุณไหม ไปได้แล้ว
ฉันมาแล้วค่ะ
เชิญนั่งครับ
ขอบคุณค่ะ
งั้นเราสั่งอาหารกันเลยไหมครับ
ได้สิคะ
พนักงานครับ
สปาเกตตี้มาแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ่อ ขอโทษนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ผมพอจะเป็นแฟนคุณได้ไหมครับ
ได้สิคะ
งั้นผมขอแนะนำ daddy ของผมนะครับ Daddy come on babe.
เอ่อ นี่คุณคือพ่อของเขาเหรอคะ
ใช่ครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ